Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking.
นั่นแหละ
นี่
นี่ตรงนี้เป็นวงเวียนนะ เราเดินมาประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะ เราจะไปที่ร้านอาหารทะเลกัน
เออ ไปดูซิมันเปิดไหมนู่นตรงนู้นเป็นห้างใหญ่เลยอ่ะ อ่านว่าอะไรนะ
Foot massage นวดเท้าอ่ะ นวดเท้าอ่ะ ตรงนั้นอ่ะในป้าย ป้ายไฟเยอะเนาะ
โอ้โห
เอ อ ตรงนี้ฟิตเนสเนี่ย
เออ
มีเป็นฟิตเนสเนี่ยข้างตรงตึกเนี้ย ตึกอะ
ยิมเหรอยิมเหรอ
ไฟใช่มันเขียนว่าฟิตเนส
ไป
เพราะตอนนี้ต้ากำลังตั้งใจนี่อยู่
ใกล้ถึงแล้ว
ข้ามถนนเลยข้ามถนนเลย ข้ามข้ามข้าม
รถมา
กลับไปแต่ต้องโดนตัวนี้เนี่ยชอบจังเลยเนี่ย
อะไร ลำโพงอ่ะ
เออนี่ลำโพงเขาก็อยู่ข้างล่างแต่เขาไม่ได้เปิดด้วยหรือเปล่า
เออ ไฟจุดพลุนะ มันจะมีเสียงด้วยวิตุ้มวิตุ้มเลย ทั้งคืนเลยฉลองปีใหม่ ไฟจุดพลุ ร้านอาหารทะเลที่เรามาดูกัน ไฮซัน จริงๆแล้วบ้านเราอยู่เมืองเลยเนาะมันก็คือไกลอาหารทะเลไง แล้วทีนี้ เราก็เลยชอบกินอาหารทะเล โอ้โห ปลาแบน อยู่กันเป็นร้อยเลย เยอะมากๆเลย สินเจ้า สินเจ้า
เจ้าเจ้า
โอ้ ร้านใหญ่มากเลย สินเจ้า I'm a Thailand
อ่าไปหน้ามา
Yes I'm YouTuber โอ้โหหอยงวงช้าง ใหญ่มากๆเลย กุ้งมังกรก็มี โอ้โห โอ้เยอะมากเลย
เราจะกินหอยหลอดเลย
โอ้โห
ถ้าเขาขึ้นมือให้
โอ้
ใกล้แค่นี้เองอ่ะ
อยู่ใกล้โรงแรมเราเองประมาณเจ็ดร้อยเมตรเนาะ
เออ
เดินขึ้นมาตรงวงเวียน
อาหารเช้าครับ
ไหนหอยมันตกตกตกอย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละหอยนางรม
ไม่เราจะกินหอยหลอด หอยหลอดนึ่ง
เออเขา cooking ให้ไหม
เขาว่าเราไม่
หลายคนน่ากินเลย
คุณสั่งสาหร่ายกันไหมตอนนี้
นะ
สั่งสาหร่าย กันไปกินที่ห้องนะ
เอาเท่าไหร่อ่ะครึ่งโลกินไม่หมดหรอก
ลองถามเขาดู นี่ไงสาหร่ายโลละโลละสองแสน
แสนสองแสนสอง
สองแสนห้าหมื่น
อุ้ยแซลมอน
กุ้ง
แซลมอน
อ๋อ
แซลมอนเนี่ย
เฮ้ยปลาแซลมอนก็มีนะทุกคน
โอ้โห
สั่งไว้เป็นเลยข้างบนอ่ะ
ที่เมืองวินนี่มีอะไรเยอะแยะเลย
เออมันอยู่ติดทะเลเนาะ
เมืองหนาว
โอ้ยโลละแสนสองเองสาหร่าย ประมาณสักร้อยกว่าบาท
เหรอ
เออ
เออว่ะ
ก็ร้อยกว่าบาท มีปลาอะไรก็มีหมดเลยหนูทางนู้นอ่ะ
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเขาก่อนไหมว่าเขา
ปลาจีนปลาจีน
cooking ให้เราไหม
อ่ะปลาเอามีหยิบนี่ไปได้หยิบไปนี่ไป
ไป
วันกิโล เอาครึ่งกิโลก็ได้อ่ะ
เนี่ยต้องต้องเขาไม่มาสนใจเราเลย โอ้โหเยอะมากๆหมอลองถามเขาลองถามเขาดิคุณนัทลองถามเขาดิว่าเขา cooking ให้เราไหม
เอ่อ วันกิโลฮามา
โอ้ปูม้าสั่งไว้เป็นเลยหอยก็มี หอยแครง หอยอันนี้ก็มี เยอะมากๆ
เอ่อ
มีผักด้วยนะ โอ้ยตัวนี้ก็มีนี่ ปูอาราสก้า ตัวใหญ่มาก มีตะภาพด้วยนะทุกคน มีปลาปลาสเตอร์เจียนด้วย โอ้โหเขากำลังจะปิดร้านพอดีแต่เรามาถึงเขายังไม่ปิดมีตะภาพก็อยู่ในตู้นั้น แล้วก็มีปลาสเตอร์เจียนด้วย โอ้ มันมีตัวนั้นมันหงายท้องแล้วมันมีตายป่ะ โอ้เยอะมากเลยกุ้งกั้งกุ้ง สเตอร์เจียนเออเราดูรู้แล้ว นี่อะไรไม่รู้เนี่ยอะไรต่างเนี่ย อะไรปลาอะไร
ปลา
มีราคาติดไว้ด้วยนะทุกคน
ปลาดุก
ทำไมคล้ายปลาดุก
ดุกทะเล
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้มันมันเป็น มีปลาแซลมอนอะไรก็มีเนาะพี่เนาะ
นี่ โอตัวเจี๊ยบเผือก
พอเฮอมันหงายท้อง
เผือกอ๋อไง
มันหงายท้อง มันจะด้องแล้วเลยไปดูกันว่าไอ้ว่าว่าคุณดันเขาสั่งได้ไหม
พอนะ
ปลาเก๋าก็มีนะ เก๋าก็มี ฮะ กิโลละเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่น
ถูกกว่าเวอีกนะ
เหรอ
เวสี่หมื่นห้า
อ๋
ใช่
อันไหนอันไหนใหญ่กว่ากันวะเนี่ย
อันนั้นแหละ
อันนี้แหละเนาะ
นี่มันหอยนางรม
เขาเขา cooking ให้เราไหม
หยิบหยิบหยิบแงะให้อ่ะ ช่วยกันหยิบ วิต้าถือกล้องให้แม่เดี๋ยว
จริงๆแล้วเขาจะปิดร้านแล้วเนาะ
เมื่อกี้เขากำลังจะดึงรั้วลงแล้วนะฮะ
เรามา
เรามานี่นี่นี่
เราก็เลยได้นี่ไป
สองหมื่นเอง นี่นี่ สาหร่ายพวงองุ่น เดี๋ยวเราไปล้างน้ำในห้องก่อนหนึ่งทีแล้วก็จุ่มกับวาซาบิกินสองหมื่นดูดิได้เต็มถุงเลยอ่ะ
เป็นไง มันมันเค็มไหม
อืมพอดี
เหรอเอาเขาแช่น้ำไว้แล้ว
อืม อื
นี่พี่เขากำลังตัดหอยให้เราอยู่นะ
ม นี่นี่ดู
อืมจริงๆแล้วเขา
หอยนางรม
cooking ให้เราด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ย เขาจะ cooking ให้เราด้วยแต่ว่า ตอนนี้มันจะปิดร้านแล้วแต่เขาแกะง่ายมากเลยนะเขาตัดหางมัน
ไปตัดไกลก็ดูจะรู้เลยเลย
นี่ กรรไกรเขาคมใช่ไหม
แข็ง
อืมสำหรับตัดอาหารทะเลมั้ง นี่ไงเขาทำง่ายมากเลย โอ้โห กิโลละแค่
กิโลละสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเป็นเงินก็อยู่ประมาณเดี๋ยวคิดก่อน คิดก่อนคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
สามสิบ สามสิบบาท
เออสองหมื่นห้า หารหกร้อยห้าสิบ
สามสิบสี่สิบ
กิโลละสามสิบแปดบาท
สามสิบแปดบาทนี่เขาเอาน้ำทะเลมาเติมเหรอ
โอ้ เออ เราครับคนน่ะ
นี่ไงเขาเอาน้ำทะเลมาเติมนะคะเนี่ยเนี่ยไฮซินเนี่ยที่ที่
ไฮซินเนี่ยมีทั่วเลย
ที่เว
ไฮซินก็คือ around the world Vietnam
ที่เวก็มีเนาะ
เว ไฮซิน
นี่
โอ้โหที่นี่ถูกกว่าเวอีก
ที่นี่ถูกกว่าเวนะ นี่เขาเป็นเป็นเหมือนว่าเอาน้ำทะเลมาเติมเลยแล้วก็ก็ขังไว้สดๆเลย นี่ เป็นถังน้ำทะเลนะ
แต่พี่ตานี่คือระบบแบบ
อ่า
ระบบแบบสุดยอดอ่ะน้ำไม่ต้องถามว่ามาจากไหนเป็นน้ำทะเลเลยนะครับมาจากทะเล
ใช่ ใช่ ใช่
ก็มาเติมลงไปในนี้พร้อมกับระบบทำความเย็น พร้อมกับระบบทำความเย็นให้เหมือนกันอยู่ในทะเลน้ำลึกๆนะฮะ
ใช่
ปลาเนี่ยมีแทบทุกชนิดเลย
ที่นี่มีกี่สาขา
สตีสเตอร์เจนก็มี
ฮะ
มีสเตอร์เจียนด้วยนะ
มีสเตอร์เจียนด้วยปลา
ใช่
ใช่
แซลมอนผมก็เห็น
ใช่โอ้ที่นี่มีเยอะมากเลย
โอ้โหปูธนบะก็มี
เออแต่เราดันด้นมาต้องต้องผ่านแบบหุบเขา
โอ้โห
อวตารมานะ มา แค่ไม่ถึงร้อยโลแต่ว่าสองชั่วโมงกว่า
ตีไปสามเลย
นานมาก
เพราะว่าหน้าด่านอะเละมากเมื่อกี้มีฝนตกไปปล่อย
เละแล้วก็ ทางเลี้ยวไปเลี้ยวมาขับยากจริงๆขับ
โอ้โหนี่นะครับ
ขับยากมาก
มากับช่องทัวร์ในบ้านจะได้เห็นอะไรแบบนี้แหละบ้านบ้านเลยอยู่ใกล้โรงแรมเราด้วย
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเดินมา
ใช่ไม่ต้องเช่ารถเลยเดินมาแล้วก็กินเลยเลย
เดินเอา
เราไปเอาของ
ฮะ
เลยอะ
พอได้ของแล้วเราก็เดินกลับกันเนาะ
นี่
เจ็ดร้อยเมตร
<laughs> ได้ของเสร็จแล้วเดินกลับกันนะฮะไปกลับประมาณโลครึ่ง โลครึ่ง
ได้ลีนหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนนะ
เดินแล้วมันไม่เหนื่อยเพราะว่าอากาศมันเย็นสบายต่ำ
ถ้าอยู่เมืองไทยนี่เหงื่อหำแตกแล้วนะเนี่ย
ต่ำต่ำกว่ายี่สิบองศาสบายๆครับผม
ใช่
แต่ก็เดินในกลางคืนที่เวียดนามรู้สึกว่าปลอดภัยดีไม่น่ากลัว
ต้องที่เกาหลี
อารมณ์เหมือนเดินเล่นอยู่ที่เกาหลีเลยอ่ะ
ใช่อากาศก็เย็นเนาะ
เออ แต่ก่อนเราไปเที่ยวเกาหลีกันเนาะก็จะไปเดินอยู่กลางเมืองกรุงโซลเลยเดินยันตีหนึ่งตีสองตีสามเลยอ่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละเย็นๆแบบนี้แหละ
ใช่เนี่ยเมืองเมืองเขาทำเหมือนเกาหลีเลยนะเนี่ย
แตกต่างกัน
ใช่ ทางก็จะเดินเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมๆอะฮะเดินง่ายไปง่าย
ใช่
แต่มันยุบที่นี่มันยุบ
สบาย เออ
แต่เขาเขาอาจจะทำมันยังไม่ได้ระดับไง
ใช่มันยุบ
อีกไม่นาน อีกไม่นานอีกอีกไม่นานเมืองวินเนี่ย
นี่ไงโรงแรมเรา
อ่าเนี่ย
ดูป้ายดิ
สามดาว
ทองไทยวินโฮเทล
สามดาว
โรงแรมระดับสามดาวนะ
พันเดียว
นี่
พันเดียว นอนได้สามคนสามเตียงอาหารเช้าสามคน
มองไป ใช่ โรงแรมใหญ่เหมือนมากเลย
โอ้โห คุ้มแล้ว
คนเวียดนามเขาแนะนำให้เนาะ โคตรเจ๋งเลยอะ
โคตรสุดยอดน้ำทะเลอ่ะ
กิโลละสองหมื่นห้า ใช่ไหม
อ่า
อันนี้กิโลละแสนสอง
ดู ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าอยู่ที่
เจ็ดสิบสี่บาท
เจ็ดสิบสี่บาทนะครับหรือประมาณ ห้าหมื่น เวียดนามดงนะครับผมมากับช่อง Tourthaibaan ก็จะพากินรีวิวอาหารกับร้านบ้านๆที่ราคาแบบถูกๆกันเลยนะครับเพราะร้านนี้นะครับมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเวียดนามนะครับชื่อว่าร้านไฮซินนะครับผม
ไฮซินเนาะ ที่เวก็มี
ซีฟู้ดไฮซินขายปลีกขายส่งเป็นแบบสั่งกลับบ้านกินที่บ้านนะครับผมเพราะว่าไม่มีบริการหน้าร้านไม่มีบริการให้กินที่ร้านนะครับ
แต่เขามี cooking ให้เนาะ
ใช่แล้วสามารถปรุง cooking ทำอาหารสุกให้เราได้หมดทุกเมนูเลยนี่นะฮะกะหอยนางรม เพื่อนๆจะเชื่อไหมเนี่ย กิโลหนึ่งยี่สองหมื่นห้าพันเวียดนามดงนะฮะ ถูกมากๆถูกมากๆแกะให้เรียบร้อยมีน้ำจิ้มวาซาบิซีฟู้ดให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มีซอสให้เนาะ
แล้วก็มีซอสให้ โอ้โห มื้อนี้ มูลค่าเจ็ดสิบสี่บาทเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับมาเมืองวิน มาโดนกันที่ร้านไฮซินนะครับ จับพิกัดไปได้เลยใน Google Map นะครับพิมพ์ไปเลยว่าซีฟู้ดไฮซินนะครับจะเจอร้านนั้นเลยที่สำคัญไม่มีกินหน้าร้านนะครับแต่มีสั่งกลับบ้านจะปรุงให้ด้วยทำสุกให้เรียบร้อยมาถึงก็กินในห้องเราเลยเนี่ยเดี๋ยวบรรยากาศในห้องเราสามเตียงสบายๆบรรยากาศสามเตียงสามเตียงนะครับสามเตียงนอนนี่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 สามเตียงนอนโอ้โห ดูดิ
สอง
พร้อมรับประทาน
แล้วก็สาม
สามนะครับผม ห้องใหญ่มากทีวีจอแบนขนาดสามสิบสี่สิบ
แม่นะครับ ซื้อนี้หนูอยู่
นิ้วนะฮะ
พันเดียวเนาะ
เออถูกจริงๆอาหารเช้า
คุ้มค่ามาก
เดี๋ยวจะสอนวิธีการชง
สามที่เนาะ
มีอาหารเช้าด้วยค่ะ
เออ
กดน้ำไหม
สายซีฟู้ดต้องมาโดนนะครับกับหอยนางรมตัวใหญ่ๆสดๆแกะจากฝาเลย สาหร่ายพวงองุ่นสดๆอยู่ในน้ำทะเลพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดครบครันนะครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากช่องของเราไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับกับช่อง Tourthaibaan
นี่ไงน้ำเปล่าก็มี
นะครับรีวิวให้เห็นเห็นกันไปเลยว่าที่กินที่เที่ยวมีตรงไหนบ้างนะครับราคาถูกๆเพราะเราชอบอะไรที่มันถูกๆนะครับเนื่องจากว่า
ไม่ใช่น้ำเปล่า อยากได้ ถ้าชอบก็เดี๋ยว
เรามีเงินไม่ค่อยเยอะนะครับก็สามารถเที่ยวได้นะครับตามภาษาครอบครัวของเรานะครับสามคนพ่อแม่ลูกนะครับโอเค นี่ กลางวันร้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่ที่เรามาซื้อเมื่อคืนนี้ นี่
สินเจ้า เจ้า เจ้าเจ้า ปะเดินดูกัน
นี่ไง กลางวันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นร้านแบบนี้ เป็นร้านอาหารทะเลนะคะ ไปดูกัน มีหลายอย่างนี่ปลาแบน ปลาแบนสองตา ปลาแบนเต็มไปหมดเลยโอ้โหไซส์ใหญ่ แล้วก็มีหอยนานาพันธุ์ หอยงวงช้างก็มี กุ้งมังกรก็มี เต็มไปหมด หอยหลอดหอยจอบหอยแครง ปูม้า กั้งแก้วมีหมด
เอ่อวันโล
นี่มัน
อ๋อ
อืม กุ้งก็มี สาหร่ายก็มี
ตัวพีพีลายเสือ
ที่เรามาถ่ายมาซื้อเมื่อคืนนี้นะ ร้านเดิม กิโลเท่าไหร่ ไอ้ไงเจ๊มาแล้วเนี่ย
สินเจ้า
ฮัลโหล
เอ่อวันกิโล
ขายตั้งชิ้น
วันกิโล
นี่ปลาสเตอร์เจียนทำไมมันหงายท้องอยู่อย่างนั้นน่ะ มันจะน็อกแล้วหรือไง ปลาไหลทะเลก็มีนะ นั่นอยู่ในตู้นั้น อยู่ในตู้นั้น เนี่ยปลาไหลทะเลเหมือนที่เกาหลีเลย แล้วอันนี้ก็ปลาไหลทะเล แล้วก็ตะภาพน้ำ ที่เขานิยมกินมากเลยนะ ปลา เก๋า อันนี้สเตอร์สเตอร์เจียนมันอยู่ตู้โน้น นี่ปลาอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าปลาอะไร ปลาแซลมอนเหรอเมื่อคืนนี้เห็นมีปลาแซลมอนด้วย ปลาแซลมอนอยู่ตู้ทางนู้น นี่เก๋านะคะปลาเก๋า มีปลาเก๋า ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวยาว แล้วก็มีปูม้า ปูม้าปูเลปูเลไม่ใช่ปูม้าเป็นปูเลปู หอยแครง นี่ กุ้งมังกรเยอะๆเลย ปลาอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆนี่ไงนี่ไง ปลาแซลมอนว่าย
เจ้าของแท้ๆเลยเมื่อกี้
ๆว่าย สั่งอะไรอ่ะเท่าไหร่โลเท่าไหร่กุ้งมังกร
สั่ง สองแสนสองแสนเท่าไหร่นะ
สองแสนเก้า
สองแสนเก้า
กุ้งมังกรน่ะเหรอ
ไม่
ไม่ใช่กั้งกั้ง
นี่กั้ง
กั้งนึ่งกั้งนึ่ง
เหรอ เหรอแล้วกุ้งมังกร
กุ้งโลเก้าหมื่นเก้าเก้าแสนหนึ่ง
อ๋อ เท่ากับพี่เวทเนาะ
เท่ากับที่เว
กินไหม หอยนางรมหมดแล้วเหรอ
แต่นักโลเหลืออยู่ไม่ได้อยู่
นี่ไงหอยหลอดคุณอ่ะ จ้า
อยากกินหอยแบบนี้
หอยหลอดคุณอ่ะ
ไม่หอยคาง อุ้ยไอจุ๋ย
เมื่อคืนอ่ะมันมีตัวเดียวนะตอนนี้มันมาอีกตัวหนึ่งแล้วมันเป็นสองตัวแล้ว เป็นสองตัว
ไอจุ๋หมด จะลองนี้ไม่เป็นไรหรอก
ดอกไม้ทะเลเนาะ นั่นไงนั่นไงเนี่ยถ่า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 ย
ไม่รักจับปะ ลองดูก็ได้ไม่เป็นไร
เออเหมือนที่ทะเลอ่ะ
ไม่ลองอ่ะลูก
ไม่ลองหรอกจ้า
ไม่อยากออก
นี่นะห้าแยกที่เรามาเมื่อคืนนี้เนาะ
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวคืนนี้จะมาเดินห้างนี้แหละคืนนี้จะมาเดินห้างนี้กัน
นี่ไงวงเวียนนี้ ห้างนี้ใช่ไหม
นี่คืนนี้จะมาเดินห้างนี้กัน
ฟังไปพี่
บาย
นี่ไปเดินห้างนี้กันอันนี้ก็ทางกลับโรงแรมเราเนี่ย เดินตรงไปโรงแรมเราก็อยู่ข้างขวามือ ค่ะ นี่เวียดนามไม่มีไฟแดงนะ เขาให้ทางกัน อันนี้ตอนกลางวันเมื่อคืนนี้เราก็มาแล้วตรงนี้ สวนสาธารณะตรงนี้เมื่อคืนนี้ข้างหน้าเราเนี่ย
บอกจะน้ำทะเลแบบที่ผมบอกอ่ะ ใช้ดีไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
โอ้รถบดถนนมาวิ่งตรงนี้เลยเหรอ
บอกแล้วว่าที่นี่เอ้ยรีบข้ามดิ
ครับไหมวะ โดนรถเดียว
ดูขวาดูขวาไปไปไป
มาตึมเลย ทั้งแก๊งเลยอะ
นี่ไงสวนสาธารณะที่เรามาเมื่อคืนนี้
แล้ว ข้ามเลยดิไฟเขียวอยู่อะ ข้ามข้ามข้าม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินกันทั้งวันทั้งคืน
ยอมใจเลยว่ะเรา
ไอ้นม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 
อยู่เมืองไทยไม่เดินสักที
ยอมใจเลย
ตลาดเนาะ ขายทั่วไปในเมืองนี้เราไปทุกที่แหละเนาะ
เที่ยว เลยไม่ถามเยอะกว่าร้อย
ทุกที่ มีผลไม้มีส้ม
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เออชัวร์
ข้างในมีตลาดนะ
นะ
ข้างในมีตลาด
เดินดูดิ โอ้ ตลาดดอกไม้
โอ้โห
แล้ว
ขาหมูย่างเนาะ นี่ไงขาหมูเอามาย่าง โหถ้ามันสุกก็คงน่ากินเลยอะ แต่มันยังไม่สุก